ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดู นิวฮอลแลนด์บ้างครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ เสียงกระหึ่มแบบนี้ก็ต้องรู้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนครับ ลั่นเลยครับ รุ่นยอดนิยมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที เอ็ม ครับ งานไถกบสั่งข้าวโพดนะครับ เป็นงาน ผานห้านะครับ ตัวนี้ โดยทีมงานเพิ่มพูนนะครับ ลั่นๆครับตัวนี้ โซนนี้เขาเล่นกันนะครับ ที่ไถก็สวยๆเลยครับ แต่ว่าแปลงนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ ความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะหนืดนะครับ เพราะว่าผานเยอะด้วยแล้วก็ดินค่อนข้างจะหนืดนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งทิ้งช่วงได้ สองสาม วันครับ โซนกำแพงเพชรจะรู้ดีนะครับ ควันไหลครับตัวนี้ เจอดินแบบนี้ครับโอ้โห คนขับบอกครับกดคันเร่งอย่างเดียวครับ ว่าตัวนี้จะดีหน่อยครับเป็นเครื่องหกสูบนะครับ แปลงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ ก็ประมาณแปดสิบกว่าไร่นะครับ นี้เราจะปลูกข้าวโพดนะครับรุ่นฝน ขวัญตั้งเลยครับ แล้วเดี๋ยวพามาชมช็อตข้างหน้าอีกนะครับ ครับมาชมกันครับ หลังจากไปกลับหัวแปลงมาครับ เสียงค่อนข้างเร้านะครับ ตัวหกสูบ ควันโชยนะครับ ดึงเครื่องมากเลยครับ ตัวนี้ ดินเหนียวนะครับ อืม ที่ไถสวยๆแล้วครับ ครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติด